ปึ๊บอ่าออกมาแล้ว อืม อร่อยมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องพี่องุ่น Channel วันนี้พี่ก็จะมา ขอบพระคุณนะคะ คนที่เป็นกำลังใจให้พี่นะคะ ที่ทำ YouTube เนาะพี่ก็ต้องขอขอบคุณป๊าป๊ามามานะคะ ที่อนุญาตให้พี่เนี่ยทำสิ่งที่พี่รักแล้วก็ทีมงานของคุณย่าทุกคนนะคะ ที่ช่วย support พี่นะคะ ตั้งแต่ลุงเล็กลุงวัดอะไรต่างๆนานานะคะ แล้วก็อย่าลืมขอบคุณนะคะ พี่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่ติดตามพี่ตอนตอนนี้เป็น เจ็ดสิบห้า subscribe แล้วค่ะ ดีใจมาก ตอนนี้ก็ อยากให้ถึง หนึ่งร้อย เร็วๆนะคะ เพราะว่าถ้าถึง หนึ่งร้อย แล้วเนี่ย พี่จะทำเซอร์ไพรส์ใหญ่ให้ทุกคนค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วนะคะว่าเซอร์ไพรส์ใหญ่คืออะไร รีบกดให้ถึง หนึ่งร้อย subscribe และเราไป เซอร์ไพรส์สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องพี่องุ่น Channel และวันนี้อยู่กับช่วงทำอาหารกันค่ะ วันนี้พี่จะมาทำเมนู เขาเรียกว่าไข่ผ้าห่มนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไง และมีอุปกรณ์อะไร ไปค่ะ นะคะก็จะมีถ้วยส้อมไข่หนึ่งฟอง แล้วก็จะเป็นกระทะกับตาหลิวนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ ทำอันดับแรกนะคะหนึ่งนะคะ ก็แค่ตอกไข่ใส่ถ้วยเนาะ อ่ะ อ่ะ อิ๊บอ่า ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวทิ้งไข่ก่อน แล้วก็เราจะมาลองดูความสดของไข่ดู จิ้มหยิบขึ้นมาไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาเจียวไข่นะคะ มันจะคล้ายไข่เจียวนะคะ แต่เป็นเมนูที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ เจียวไข่เลยค่ะ เจียวไข่ไปเรื่อยๆนะคะ เจียวไข่แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะปรุงด้วย น้ำปลาเนาะ น้ำปลาน้ำปลา นี่นะคะจะเป็นน้ำปลาค่ะ กดเลย กดเลย เดี๋ยวไม่ออกขอตัวไปเปิดกันนะเราจะเปลี่ยนจากน้ำปลาเป็นแม็กกี้นะคะเพราะแกะไม่ออก แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะใส่ระหว่างเจียวนะคะ ใครชอบเค็มมากเนี่ย ใส่เยอะนะคะใครชอบเค็มน้อยใส่น้อยๆนะคะเจียว จนกว่าจะได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราไปลงกระทะกันเลยค่ะตอนนี้ได้ที่แล้วตอนนี้เราก็ได้เอ่อจุดไฟเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวพี่จะลองใส่น้ำมันนิดนึงนะคะพี่ คิดว่ามันไม่ต้องใส่หรอกแต่ใส่ดีกว่านะคะเพื่อมันจะได้ไม่ติดกระทะแล้วก็จะได้กินได้นะคะ ใส่นิดนึง อ่ะนิดนึง นะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะรอน้ำมันร้อนนะคะ พลิกน้ำมันให้ทั่วกระทะค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ไข่แล้วก็เราก็จะมาเริ่มกันเลย อันนี้ใส่เลยนะคะ โอ้เร็วเร็วเร็ว แล้วเราก็จะเจียวเจียวเจียวน้องนะคะ น้องสุกเร็วมาก อันนี้นะคะที่พี่เรียกว่าไข่ผ้าห่มก็เพราะว่ามันดูเหมือนผ้าห่มเลยนะทุกคนมันเหมือนผ้าห่มที่แบบ ไม่ยอมมีใครซักนะคะแล้วก็นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาหยอดแม็กกี้ลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ ไปไข่ผ้าห่มเนาะ แล้วก็ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ไข่ผ้าห่มนะคะ โอ้ นี่ก็จะเป็นไข่ผ้าห่มค่ะอันนี้มันก็จะเหมือนผ้าห่มขาดขาดกันเนาะถ้าเป็นไข่ผ้าห่มแบบผืนใหญ่ก็ค่อยทำนะคะทุกคนแต่วันนี้ก็ทำได้แค่นี้
อร่อยมาก น่าจะต้องเป็นจานที่อร่อย
และนี่นะคะก็คือไข่ผ้าห่มฝีมือพี่นะคะหน้าตาพอจัดจานเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปรับประทานกันดีกว่านะคะ
อร่อยมาก น่าจะต้องเป็นจานที่อร่อย
สวยมากเลยนะคะมีมะเขือเทศประดับอยู่ในจานนะคะเดี๋ยวเราไปรับประทานกันดีกว่าค่ะไปค่ะเมนูอยากให้ทุกคนไปลองทำนะคะถ้าที่บ้านมีไข่เนาะทำกินได้นะคะทำกินได้ทุกมื้อแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยกินไข่ไม่เกินสองฟองนะคะ เอ่อใกล้จะหมดแล้วอิ่ม แล้วก็หิวอร่อยนะคะ อืม อร่อยมาก พี่ก็ได้กินไข่ผ้าห่มของพี่หมดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ